เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่ออกมาเคลื่อนไหวหลังจากเกิดเหตุการณ์เสียชีวิตของผู้กำกับโจ้ภายในเรือนจำ บุคคลท่านหนึ่งที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้นะคะสำหรับอินฟลูเอนเซอร์สายตำรวจชื่อดัง ที่เราได้รู้จักกันในชื่อจอนนี่มือปราบ ล่าสุดนะคะพี่จอนนี่ได้ออกมาเปิดเผยอีกหนึ่งมุมนะคะที่ไม่มีใครรู้มาก่อนเกี่ยวกับการจับกุมและคดีของผู้กำกับโจ้อดีตผู้กำกับการสภ.เมืองนครสวรรค์พี่จอนนี่นะคะได้มีการโพสต์ข้อความผ่านช่องทาง Facebook ส่วนตัวนะคะซึ่งมีข้อความระบุว่าตั้งแต่คดีผู้กำกับโจ้ผ่านไปสามปีมีสื่อต่างๆอยากสัมภาษณ์ผมและอยากได้ยินจากปากผมถึงประเด็นคดีตำรวจนครสวรรค์ที่เป็นข่าวดังในเวลานั้นจนถึงเวลานี้กันเป็นจำนวนมากในฐานะที่เขามองว่าผมคือตำรวจชื่อดังและอยากได้ยินและให้วิเคราะห์มาวันนี้ผู้กำกับโจ้ได้เสียชีวิตไปแล้วตามที่เป็นข่าวที่กำลังถกเถียงกันมากมายวันนี้ผมขอมาเอ่ยมาพูดในคดีนี้ย้อนกลับไปตั้งแต่วันที่เป็นข่าวให้ทุกๆท่านได้อ่านจากมุมมองความคิดของผมก่อนอื่นผมขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวเหยื่อที่ถูกกระทำของผู้กำกับโจ้และขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของผู้กำกับโจ้ที่เสียชีวิตเช่นกันคดีนี้จุดเริ่มต้นผมขอถอดบทเรียนในพฤติการวันเกิดเหตุเพื่อให้ตำรวจรุ่นน้องเพื่อเป็นกรณีศึกษาคือการกระทำต่อผู้ต้องหาในวันนั้นผมมองว่าผู้กำกับโจ้แกขาดสติขาดการยับยั้งชั่งใจขาดการวางแผนการในยุทธวิธีที่ถูกต้องผมว่าแกพลาดพลาดตั้งแต่วิธีคิดมากกว่าเจตนาที่แกจะกระทำเจตนาของแกคือการขยายผลไม่ใช่การฆ่าแต่วิธีการผิดพลาดจึงนำไปสู่ความตายหนึ่งคือแกกระทำด้วยการขาดการดำเนินการตามวิธีขยายผลที่ถูกต้องตามหลักนักสืบคือการที่เอาถุงดำครอบหัวเพื่อบังคับให้ผู้ต้องหาคายความลับเค้นคำตอบมันผิดหลักและวิธีอย่างยิ่งผู้ต้องหาไม่สามารถตอบโต้เราได้เลยซึ่งสิ่งที่เขาต้องการในเวลานั้นแกก็เพียงเพื่ออยากหาความจริงและขยายผลแต่วิธีการมันผิดหลักอย่างมากผมผ่านงานสืบกับปรมาจารย์นักสืบมากมายผ่านการขยายผลมือปืนยาเสพติดคดีปล้นและเรียนรู้วิธีกับนักสืบเก่งๆรุ่นเก่าๆเขาไม่เคยพาผมทำในลักษณะนี้สุดท้ายการกระทำในลักษณะนี้ส่งผลต่อผู้ต้องหาขาดอากาศหายใจ สอง การกระทำที่ขาดการตรวจสอบสภาพแวดล้อมในห้องปฏิบัติการจนมีผู้ตั้งกล้องวงจรปิดและผู้นำกล้องวงจรปิดมาเผยแพร่ถือว่าการทำงานด้านงานสืบสวนไม่ละเอียดจนนำมาสู่หลักฐานมัดตัวเองแกอาจจะกระทำไปด้วยความพลั้งเผลอขาดความยั้งคิดคงด้วยความเป็นหัวหน้าหน่วยอยากแสดงถึงความเป็นผู้นำถึงได้กระทำในห้วงวินาทีที่มันผิดพลาดหลายขั้นตอนหากพูดแบบบ้านๆถึงคราวซวยจะเกิดกับแกด้วยแหละเลยพลาดไปหมดวันนี้ผู้กำกับโจ้แกก็ได้เสียชีวิตไปแล้วผมมองว่าคงเป็นไปด้วยเรื่องสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมชีวิตคืนชีวิตบางคนนำคลิปมาปล่อยเพื่อให้เป็นข่าวเพื่อทำลายหลายชีวิตให้ตนเองมีชื่อเสียงตอนนี้ก็ติดคุกไปอีกนี่คือเวรกรรมแต่มีสิ่งหนึ่งที่ผู้กำกับโจ้ทิ้งไว้ให้ผมชื่นชมของคำว่าเจ้านายคนคือวันที่แกถูกจับกุม นำมาแถลงข่าวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติในวันนั้น ผมจดจำได้ดี ผบตรได้สัมภาษณ์แกด้วยโฟนอินเข้ามาในการตั้งโต๊ะแถลงข่าว แกพูดด้วยคำพูดของลูกผู้ชายในฐานะผู้นำคือ ความผิดทั้งหมด ลูกน้องผมทุกคนไม่เกี่ยวข้อง ผมรับคนเดียว ผมเป็นคนทำ สิ่งที่ผมทำผมอยากขยายผลเพื่อหาแหล่งยา เพื่ออยากให้ยาในจังหวัดนครสวรรค์หมดไป นี่คือคำพูดของลูกผู้ชาย แกรับผิดและปกป้องลูกน้อง ในยุคนี้หายากยิ่งกับลูกพี่แบบนี้ที่กล้าออกมารับผิดช่วยลูกน้อง ปกป้องลูกน้องของตนเอง จนวันสิ้นอิสรภาพ และจนมาหมดลมหายใจและนี่นะคะเป็นความคิดเห็นของพี่จอนนี่นะคะที่ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านช่องทาง Facebook ส่วนตัวเมื่อวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาค่ะในส่วนวันที่แถลงข่าวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติในวันนั้น และได้มีการสัมภาษณ์ในรูปแบบโฟนอินของอดีตผู้กำกับโจ้ที่พี่จอนนี่ได้พูดถึงนั้น เดี๋ยวเราไปฟังบางช่วงบางตอนกันค่ะ
ครับครับเชิญเลยครับ ถามว่าอะไร
ท่าน
เต็มใจตอบไหม
เต็มใจตอบครับ
ครับครับเชิญเลยครับ ถามว่าอะไร
ครับ ผมขออนุญาตพูดว่า ข้อหาที่ที่ตั้งครับ ผมไม่ขอขออนุญาตให้การในชั้นศาลแต่ว่าผมจะเล่าข้อเท็จจริงให้ฟังที่เป็นจริงคือ ลูกน้องมาแจ้งผมว่าจับยาจับจับผู้ต้องหายาเสพติดมาได้ แล้วเจอโทรศัพท์เพิ่งถ่ายรูปก่อนหน้านี้สองชั่วโมง มียาไอซ์หนึ่งกิโล แล้วก็ยาบ้าประมาณเกือบเกือบสองหมื่นเม็ดหมื่นก็หมื่นถึงสองหมื่นเม็ด ปกติผมไม่เคยลงไปดูเลย เห็นว่าเป็นเคสใหญ่ ผมก็เคยลงก็ลงไปดู พยายามสอบถามแล้วก็ไม่ยอมบอกความจริง ผมผมยอมรับครับว่าสิ่งที่ทำไปไม่ถูกต้อง แต่สิ่งที่ทำไปอ่ะต้องการ เอาข้อมูลแล้วก็ทำลายยาเสพติดที่ทำลายพี่น้องประชาชนในนครสวรรค์ครับ ส่วนลูกน้องทุกคนผมขอยอมรับผิดเพราะผมผมสั่งลูกน้องให้ทำเองครับ ลูกน้องไม่ได้ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วก็ห้ามผมแล้ว ผมขอรับผิดแต่ผู้เดียวครับ เพราะว่าผมเป็นนายสั่งลูกน้อง ลูกน้องก็ต้องทำครับทำเราทำเพื่อ เราเพื่อต้องการทำงานครับ เรื่องเงินไม่มีครับ ประมาณสองชั่วโมงกว่าตอนนั้น แล้วมีขึ้น location เป็นที่บ้านของเขาแล้วเวลาก็ไม่นานครับ
ผู้กำกับโก้ผู้กำกับโจ้รู้สึกยังไงที่ตำรวจชั้นผู้น้อยนำคลิปมาเปิดเผยคะ
เอ่อผมขออนุญาตด้วยความเคารพนะครับท่าน
ครับ ขออนุญาตหยุดเท่านี้นะครับผมขออนุญาตให้การเท่านี้ครับ
ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับ เอ่อไม่ไม่ไม่พอแล้วครับเพราะว่าเอ่อผมต้องกราบขออภัยคือ หลายอย่างมันเกี่ยวข้องกับการดำเนินคดีนะครับก็ผมคิดว่าแค่นี้เนี่ยมันก็เพียงพอแล้วนะครับ ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว ไม่ต้องแล้วครับเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ไว้ทีหลัง นะครับ ไม่งั้นก็ มันจะเสียหายกับรูปคดี ถ้าคุณถามอย่างนี้กันหมดก็ก็เจ๊ง นะครับไม่ต้องดำเนินคดี ส่งฟ้องตอนนี้เลย หรือไม่ส่งฟ้องเลยแล้วแต่ คุณอยากเอายังไง ผมคิดว่าแค่นี้มันมันเกินพอแล้วนะครับก็ขอขอความกรุณาเพียงเท่านี้ ทุกอย่างรายละเอียดให้ไปอยู่ในสำนวน